สินค้าในเบรกที่ 3 เริ่มจากอะไรคุณวาสิ
เริ่มจากแผ่นผนังเชอร่าบอร์ดค่ะโตค่ะ ขอบตรงนะคะ ตัวที่เอามาลดเนี่ยก็คือเป็นขนาด 0.6 คูณ 120 คูณ 240 เซน
ใช่หรือว่า
ก็คือหนา 6 มิล
ถูกต้องครับเรียกง่ายๆว่าขนาด
ใช่
1.2 คูณ 2.4 เมตร หรือว่า 4 ฟุตคูณ 8 ฟุตประมาณนี้ แล้วก็แผ่นผนังเชอร่าบอร์ดนะครับ รุ่นนี้ก็คือทนน้ำทนความชื้นครับ
อืม
ไม่ลามไฟแล้วก็ทนแรงกระแทกแล้วก็กันเสียงได้ดีใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ตอบโจทย์มากๆสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังจะต่อเติมบ้านหรือว่าสร้างใหม่อะเนาะ
ใช่ เอาตัวนี้ไปเป็นตัวผนังเบาได้เลยนะคะวันนี้
ใช่ ใช่ครับเป็นทางเลือกได้เลย
ของเชอร่าค่ะ เอามาลดอยู่ที่แผ่นละ 183 บาทนะคะ
วันนี้ลดราคากันฉ่ำๆเลยอยู่ที่
ช่ำ
183 บาทต่อแผ่นราคานี้ยังไม่รวม VAT 7% ก็ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับผม
ใช่ ไปที่ตัวถัดไปเลย
โอเค
ตัวนี้กัสคือเป็นที่โปรดปรานของแกมาก เมื่อวานแกแบบตกใจแกอะไรก็ไม่รู้กับอันเนี้ยไหนอ่ะเราลองดิ
เพราะ อ่ะพร้อมยังอ่ะ
ก็ได้
เป็นสมาร์ทบอร์ด SCG Max ขอบเรียบ ขนาด 1.2 คูณ 2.4 ความหนา 4 มิล เป็นสมาร์ทบอร์ด SCG Max
ไหนล่ะ
ครับผม
เขามีท่าของเขา
ใช่ ถูก
ยังไง แม็กดิ
คุณลูกค้าถ้าใช้ตัวนี้จะบอกว่ามันตอบโจทย์ทุกอย่าง เพราะว่า SCG อ่ะเขาคิดค้น
ตัวใหม่ตัวนี้เป็นตัวใหม่อันไหนมันแตกต่างจากสมาร์ทบอร์ดทั่วไปยังไงซีเล่า
ใช่ ฝ้าหรือว่าสมาร์ทบอร์ด SCG Max อะนะครับ ก็ชีวิตพี่ช่างจะง่ายขึ้น เนื่องจากว่ามันทำงานขึ้นครับคำว่าทำงานง่ายขึ้นคืออะไรคือสมาร์ทบอร์ดปกติอะบางครั้งเวลาที่เราไปยิงสกรูหรือว่ายิงน็อตอะครับ บางทีพอเขาไม่ได้มีความยืดหยุ่นมากอะเวลาเรายิงเข้าไปบางทีแผ่นมันแตกแผ่นมันร้าวแผ่นมันลา
ร้าวใช่ไหมอ๋อ
ใช่คราวนี้แต่ว่าด้วยสมาร์ทบอร์ด SCG Max พัฒนาเหนือกว่าด้วยเทคโนโลยีสูตรซูเปอร์โมเลกุลครับ เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย เฉพาะเจาะจงของ SCG เท่านั้นครับ ช่วยเพิ่มให้โมเลกุลยึดอัดแน่นอยู่ในแผ่นเนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วก็แน่นเต็มแผ่นมากขึ้น คราวนี้มันมีคุณสมบัติที่ดียังไงคุณเนก็คือ
อืม
เนื้อเหนียวเต็มแผ่นมากขึ้น ยิงง่ายสบายมือ เจาะไม่แตก ต้องบอกก่อนเจาะไม่แตกอ่ะ
แต่สกรูเจาะเข้าเดี๋ยวงงอีกเหนียวเกิน <laughs> ยึดไม่ได้ไม่ใช่
สกรูเจาะเข้าคือเหนียวมาก ใช่ แล้วก็แข็งแรงทนทานได้มาตรฐานรองรับมอก 1427-2561 นะครับผม
โอเคก็นั่นแหละค่ะมันจะทำให้ทำงานง่ายมากขึ้นนะคะประหยัดแรงประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย
ก็บอกแล้วไงว่าตอบโจทย์พี่ช่างประหยัดแรงทำงานง่ายมากขึ้น แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย ปลอดภัยไม่มีใยหิน
ทำไมประโยคสุดท้ายเป็นแบบนี้ล่ะ
เป็นแบบนี้เลย เพราะว่า Smart Board SCG Max
อย่าทำแบบนี้มันทำไม่ทัน ถือของอยู่อ่ะวันนี้เอามาลดให้นะคะ เหลือ
133 บาท 5 สตางค์เท่านั้นครับคุณลูกค้าจากราคาปกติ 136 บาท แล้วจะบอกก่อนว่าพิเศษนะในไลฟ์นี้ ถ้าใครดูแล้วจะใช้ smart board แล้วคือจะซื้อแบบแต่รู้สึกว่าเฮ้ยก็กลัวเหมือนกันเด้อว่าจะยิงน็อตยิงสกรูแล้วมันจะแตกมันจะลาแล้วมันจะต้องเผื่อกันยังไงล่ะคราวนี้คุณเอ
อ่ะลองลอง
เขาก็จะมาอยากเปลี่ยนใจมาลองใช้ smart board SCG Max ก็จะบอกว่าในไลฟ์นี้นะครับมีส่วนลด 2 ต่อไปเลยก็คือ ต่อที่ 1 ลดไปเลยครับ 3 บาทต่อแผ่น
นี่ก็คือราคานี้นะคะ 133.05
ถูกต้อง
อันนี้ลดแล้วต่อที่1อ่ะต่อไปต่อที่2คือ
ส่ง 200 บาท
เอาเหรอ
ใช่
สั่งซื้อผ่านหน้าเว็บ
ถูกต้อง
ก็ลดไปอีก200บาทค่าส่ง
ใช่แล้วถูกต้องครับ
อุ้ยตายแล้ว
ก็คือจะบอกว่าเอ้าเห็นว่า 3 บาททำไมมันดูแบบน้อยจัง แต่จะบอกว่า
ค่าสั่งจำนวนเยอะอ่ะ
คุณลูกค้าสั่งจำนวนเยอะอ่ะมันก็มีมูลค่าที่ค่อนข้างเยอะนะ
ใช
แล้วก็จะบอกว่าคุ้มมากๆสำหรับไลฟ์นี้
่ ใช่ค่ะ
ได้รับโปรโมชั่น 2 ต่อไปเลยก็คือลดทั้งสินค้าแล้วก็ลดทั้งค่าขนส่งด้วย
ใช่ มีลดค่าส่งอีก ใช่แต่ว่าต้องทำการสั่งซื้อผ่านหน้าเว็บไซต์นะคะของทางเราใช่ใช่ค่ะ
onestockhome.com นะครับผม โอเค จบจาก Smart Board SCG Max เรามาต่อกันที่
ไม้พื้น
สินค้า SCG เหมือนเดิม แต่คราวนี้เราไปอยู่ในหมวดหมู่ของไม้เทียมหรือว่าไม้พื้นนะครับผม
ไม้พื้น
ตัวที่เอามาลดกันก็คือไม้พื้น SCG Tree Clip ขนาด 16คูณ300คูณ2.5 เซนนะครับ สี Mahogany
ฮะ
Mahogany
โอเค
ยังไงคุณเน
อ่ะไม้พื้นตัวนี้นะคะทำสีสำเร็จจากโรงงานเลยเป็นลายเสี้ยนนะคะไม้สวยงามมากเหมือนจริงเหมือนธรรมชาติมาก
ถูกต้อง
ใช่แล้วก็สีติดแน่นทนนานลดขั้นตอนการติดตั้งด้วยนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นทีคลิปไง
ใช่ มันไม่ต้องเจาะแผ่น
ไม่ต้องเจาะแผ่นไม่ต้องเก็บงานสีสวยเนียบไร้รอยของหัวสกรู
ถูกต้องครับ
ไปเลย
เรียบเนียนสุดๆ
ใช่ ก็คือใช้ระบบคลิปล็อกทีคลิปนะคะไม่เห็นร่องรอยสกรูเลยแล้วก็ด้วยการซ้อร่องข้างแผ่นเนี่ยจะทำให้เข้าล็อกพอดี
ใช่ครับ
สามารถใช้ไม้ตัวนี้ได้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะมีให้เลือก5สีมีสีอะไรบ้างพี่กัด
Walnut Beach Cozy Beach Country Oak แล้วก็ Rosewood นะครับสำหรับใครที่ฟังไม่ทันเดี๋ยวจะพูดแบบปกติให้ฟัง
ไม่แต่ว่าเราเอามาลดเนี่ยคือสีอะไร
Mahogany
เก่งเอาเมื่อกี้เห็นแอบเห็นรูปแบบจริงๆอ่ะ
ไหนลองดูขอดูรูปจริงหน่อย
นี่ก็จะเป็นสีประมาณนี้สำหรับใครที่นึกภาพไม่ออกก็สีไม้อะเขาก็บอกว่าเนี่ยเหมือนสีจริงเลยเหมือนไม้จริงเหมือนเพิ่งเลื่อยเมื่อวานอะ
ก็สวยนะ เออ คือเหมือนเพิ่งตัดแล้วก็มาวางทาบ
ใช่คือเหมือนไม่ได้ทำสีไม่ได้เกิดอะไรขึ้นคือเลื่อยเสร็จแล้ว
นี่เดินผิดนี่ถ้าเดินผิดเดินไปรดน้ำแล้วนะคิดว่าต้นไม้
ต่อที ใช่ อันนี้คือรูปคือให้รู้ไว้เลยว่าส่งจริง อันนี้วางอยู่ที่หน้างานลูกค้าจริงๆนะคะ
ส่งจริง ใช่
ใช่ แล้วก็นั่นน่ะข้างบนน่ะเป็นโครงที่เขาลูกค้าบ้านลูกค้าทำไว้เนาะสำหรับเอาไว้วางไม้ตัวนี้
ใช่ อันนี้คือหน้างานจริงก็คือตอนนี้เป็นราคาต่อแพ็คเลย
อ๋อ
437 บาทต่อแพ็คนะครับ จากราคาเต็มอยู่ที่ 465 บาทนะครับ
เก่งมาก
ก็ลดลงมาเยอะนะคุณเน
ใช่
เราจะบอกว่าอย่างที่คุณเนบอกมันติดตั้งง่าย มันแบบเป็นแค่ทีคลิปแล้วมันไม่เห็นหัวสกรูด้วย
ติดตั้งง่ายไม่มีรอยหัวใช่ก็
ปกติถ้าเราติดตั้งแล้วมันเห็นหัวสกรูเราต้องหาไอ้ กระดาษที่มันเป็นสีเหมือนกับไม้อะไรอย่างเงี้ยมาติด แต่อันเนี้ยไม่ต้องแล้ว
หรือไม่ก็ต้องหาสีเก็บงานมาทาหัวมันทับอะไรอย่างเงี้ยนี่คือไม่ต้องนะคะ
คุณลูกค้า ใช่
เป็นเทคโนโลยีใหม่
ใช่
ใช่ ก็เป็นตัวที่คลิปติดตั้งง่ายค่ะ
มีให้เลือก 5 สีนะครับ ย้ำเตือนกันอีกรอบหนึ่งมี Walnut Beech ครับ มี Cozy Beech มี Warm Grey มี Country Oak แล้วก็มี Rosewood สำหรับสีที่เราเอามาลดกันคือสี
มาฮอกกันนี่เก่งมาก
Mahogany ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวนะตัวเนี้ยทีคลิปอะอุปกรณ์อะต้องซื้อแยกนะคะ
ใช่ครับ
ราคาตัวนี้ยังไม่รวมอุปกรณ์นะ แต่ว่าก็นั่นแหละเราว่าถูกแล้วแผ่นละ437บาท ทีคลิปก็ต้องซื้อแยกแต่ว่ากล่องละไม่กี่บาท
ใช่คุณลูกค้าซื้อแยกแล้วคุณลูกค้าตอนที่จะซื้อไม้พื้นตัวเนี้ยก็แจ้งไปด้วยครับว่าใช้ ตัวอุปกรณ์ทีคลิปจำนวนกี่กล่องเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาทำใบเสนอราคารวมออกมาให้เนาะ ใช่
ใช่ค่ะ inbox มาถามแอดมินทางเพจ Facebook ตอนนี้ที่ไลฟ์อยู่ได้เหมือนเดิมนะคะ
ใช่
มีแอดมินคอยตอบอยู่ตอนนี้แอดมินน่าจะนั่งหาวแล้ว
ใช่ คือตอนเนี้ยที่หาวไม่ใช่อะไรนะ มือระวิง
มือระวิงแล้วหาวทำไม
ใช่ คือหาว ง่วงจะตายอยู่แล้วแต่ว่าลูกค้าถามไม่อยู่เลย
<laughs> โอเค โอเคเข้าใจ
อย่างเงี้ยเออเข้าใจพอจะเข้าใจได้เนาะ
ต่อไป ไปต่อที่ตัวต่อไปค่ะ
กลับมาที่เชอร่าครับผมก็เป็นไม้ฝาเชอร่าครับรุ่นขอบตรง หรือว่ารุ่นไฉไลนั่นเองครับ ผิวลายสักสีสักทอง ขนาด 0.8 คูณ 15 คูณ 300 คือถ้าตามภาษาช่างหรือว่าภาษาชาวบ้านที่เรียกกันก็คือไม้หน้า 6 นิ้ว
ใส่ลาย แต่ว่ามีสีจริงมาให้ดูตรงนี้พี่
จริงมาให้ดูจ้ะอันนี้
ดูหน่อย เอามาให้ดู
อ่ะ
คืออันไหน อันนี้เหรอ
เห็นแถบตรงนี้ไหมครับคุณลูกค้าใช่ อันนี้คือของจริงนะครับคุณลูกค้า แต่ว่า ตัดมาเป็นชิ้นตัวอย่างให้ดู ตัวเชอร่ารุ่นขอบตรงไฉลายตัวนี้นะครับ สีเป็นลายสักแล้วก็เป็นสีสักทองนะครับ ก็ เขาอย่างที่คุณเนบอกโดนเคลือบแบบหนาพิเศษด้วยเทคโนโลยี crystal coating นะครับผมเพิ่มความแข็งแรง
ใช่
แล้วก็การยึดเกาะของตัวสีมากขึ้น ไม่ซีดไม่จางแม้ผ่านการใช้งานมามาก
คือเคลมแบบนั้น อ๋อ นี่ แอดมินขึ้นรูปจริงให้ดู อันนี้ก็เป็นรูปที่ถูกส่งไปหน้างานลูกค้าแล้วเห็นไหม
ใช่ อุ๊ย
ต่อกันที่ตัวถัดไป
โอเค
ยังเป็นไม้เหมือนเดิม แต่ตัวนี้เป็นไม้ตกแต่งนะคะ ไม้ตกแต่ง C Channel ค่ะ เป็นของ SCG เหมือนเดิมตัวนี้นะคะ ขนาด 22.3 คูณ 300 คูณ 1.2 ตัวเนี้ยคือเป็นไม้ตกแต่ง แล้วก็ ราคารวมสกรูไปด้วย
ถูกต้อง อันนี้คือพร้อมสกรู
เดิมเนี่ยเขาจะขายแบบไม่รวมสกรูแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนละเป็นราคารวมสกรูมาเลย
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะวันนี้ก็สนนราคาอยู่ที่ 499 บาทต่อแพ็ค1แพ็คมีกี่แผ่นพี่ไก่
2แผ่นครับผม จากราคาเต็มอยู่ที่ 531 บาทต่อแพ็คนะครับ 1 แพ็คมี 2 แผ่น เพราะฉะนั้นตอนนี้ลดลงมาเหลือ 499 บาทแพ็ค
อ่ะ
ก็ตกแผ่นละ 250 บาท
อืม
โดยประมาณเนาะมีทอนบาทหนึ่ง
ใช่อ่ะอธิบายเข้าไปเลยว่าไม้ตกแต่ง
ใช่
C Channel ตัวนี้คือเป็นยังไง
คือจริงๆแล้วไม้ตกแต่ง C Channel ตัวนี้ หลายๆหน้างานอ่ะเขาจะเอามาใช้แทนงานเหล็ก คือมันจะได้อารมณ์ประมาณเหมือนเหล็ก
อ๋อ
เป็นเหล็กรางน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
เป็น ชายใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเป็นเชิงชายแล้วก็ได้อารมณ์เหมือนประมาณงานเหล็กแต่ว่าราคาเนี่ยถูกกว่าเหล็กถึง5เท่าแล้วก็เบากว่าเหล็กถึง6เท่าด้วย
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้มีความกว้างทั้งหมด3ขนาดด้วยกันก็คือ15 22.3 แล้วก็30 ใครที่สร้างบ้านอยากได้แนวโมเดิร์นหน่อยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เขาบอกว่าถูกกว่าเหล็กต้อง5เท่าแล้วก็เบากว่าเหล็กต้อง6เท่าเพราะฉะนั้นมันก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากมีบ้านสไตล์โมเดิร์นแต่ว่าไม่ได้
อืม ไม่เป็นสนิมมีต่างหาก
แล้วก็ไม่ได้อยากเสียเงินซื้อเหล็กแพงเพราะฉะนั้นก็เป็นไม้ตกแต่ง
เออ
C Channel วันนี้ลดกันอยู่ที่แพ็คละ 499 บาท ยังไม่รวม VAT ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม แผ่นหนึ่งจะตกอยู่ประมาณ150 บาทมีทอนนะครับ1แพ็ค500 บาทมีทอน
โอเค
เพราะฉะนั้นวันนี้
ประมาณนี้นะคะเดี๋ยว
คุ้ม ครบ สะดวก เรื่องวัสดุก่อสร้าง onestockhome.com